เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ภาษาไทย ภาษาชาติ ภาษาศาสตร์ ภาษาศิลป์ ภาษาไทยที่ได้ยิน เป็นสมบัติของแผ่นดินใช้สืบมา ภาษาไทยนับเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่ายิ่งของคนไทย เพราะเกิดจากการสร้างสรรค์คุณค่าทางภาษาของบรรพบุรุษของเรา ทำให้คนไทยมีภาษาเป็นของตนเอง แสดงให้เห็นถึงความเป็นชนชาติที่มีความเป็นอารยะ มีศักดิ์ศรี และมีความมั่นคงเข้มแข็งในทางวัฒนธรรม ปัจจุบันคนไทยจำนวนไม่น้อยยังใช้ภาษาไทยได้ไม่ดีพอ มีการอ่าน พูด เขียนภาษาไทยผิด จนเกิดปัญหาการสื่อสารและเข้าใจความหมายของภาษาไทยในทางที่ผิด สิ่งเหล่านี้เป็นต้นเหตุที่จะทำให้เสน่ห์ของภาษาไทยค่อยๆเลือนหายไป ดิฉันเชื่อค่ะ มรดกของชาติด้านภาษาจะอยู่คู่ผืนแผ่นดินไปได้นานแค่ไหนนั้น ส่วนหนึ่งต้องเริ่มจากเด็กและเยาวชนชาวไทย ผู้ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ต้องเรียนรู้ที่จะรู้รัก รู้ร่วมใจ รู้ใช้ภาษาไทย รู้รักหมายถึงการรู้วิธีที่ต้องรักษาภาษาให้บริสุทธิ์ในทางออกเสียงและในวิธีใช้ รู้ว่าสิ่งใดควรปฏิบัติไม่ควรปฏิบัติ เช่น ภาษาวิบัติในกลุ่มวัยรุ่นปัจจุบัน คำว่าจุงเบย มาจากจังเลย กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก การกระทำเหล่านี้อาจจะถูกใจแต่ไม่ถูกต้องตามอักขระวิธีของภาษาไทย ขณะเดียวกันกับการเตรียมความพร้อมของเด็กไทย เพื่อต้อนรับการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เน้นพัฒนาภาษาอังกฤษ ภาษาไทยต้องเข้มแข็ง เด็กไทยต้องไม่ทิ้งภาษาไทย ต้องเขียนให้สวยและเข้าใจให้ลึกซึ้ง รู้ร่วมใจ เมื่อรู้ทฤษฎีย่อมมีการปฏิบัติ ซึ่งการปฏิบัติย่อมต้องมีความร่วมมือจากทุกฝ่าย การจะอนุรักษ์ภาษาไทยให้อยู่คู่ชาติไทยสืบไปนั้น ต้องได้รับความร่วมมือจากเยาวชนชาวไทยทุกคน เยาวชนก็เปรียบเสมือนกับฟันเฟืองที่คอยขับเคลื่อนประเทศชาติ หากขาดฟันเฟืองตัวใดตัวหนึ่งไป เครื่องยนต์ก็จะไม่สามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การอนุรักษ์ภา ษาไทยและร่วมใจใช้ให้ถูกต้องก็เช่นเดียวกัน รู้ใช้เด็กไทยต้องช่วยกันใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง มีคุณธรรมและวัฒนธรรมในการใช้ภาษาทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน ดอกไม้ที่ไม่ได้รับการบำรุงรักษาก็เปรียบเสมือนกับภาษาที่ไม่ได้รับการอนุรักษ์ ดังนั้นพวกเราเยาวชนชาวไทยทุกคนต้องรู้รักภาษาไทย ร่วมใจกันใช้ได้อย่างถูกต้อง แล้วภาษาไทยจะอยู่คู่ชาติไทยสืบไป เด็กไทยต้องรู้รักภาษาชาติ มหาราชรามคำแหงสร้างศาสิน ภาษาไทยเอกราชแห่งแผ่นดิน ไทยทั่วถิ่นร่วมรักษาภาษาไทย สวัสดีค่ะ
เด็กหญิงธนัฐาทองสะอาดใช้เวลาในการพูด สามนาที สิบเก้า วินาทีนะครับ